สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาหน้าสดแบบนี้ตาเนี่ยจะมาแต่งหน้านะคะแต่ไม่ใช่เป็นการแต่งหน้าที่แบบว่าให้เราสวยขึ้นดูดีขึ้นอย่างเดียวอยากจะแต่งหน้าในลุคที่มันมีความหมายสักหน่อยมีเรื่องมีราวมี story สักหน่อยนะคะไอตาเนี่ยตอนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยนะคะเป็นคนที่เป็นสิวเยอะมากตอนช่วงประมาณมปลายมหาลัยจนแบบว่าพอเริ่มเป็นมหาลัยก็ดีขึ้นแล้วขอบอกเลยว่าไอตาเนี่ยเข้าใจหัวอกคนเป็นสิวมากมาดูกันว่าลุคที่จะแต่งเนี่ยจะมี story เรื่องราวความหมายยังไงบ้างเป็นสิวเยอะมากเลยนะทุกคนเอามือจับบนหน้าเนี่ยนะไม่มีที่ว่างเลยอะสีทองทับก็คือเป็นขี้ <laughs> ก็คือไปขี้เลยเป็นแม้กระทั่งหลังหลังก็เป็นสิวแบบตูดเติดสิวยังขึ้นไอมาแล้วหน้าเฟะมาเลย กูเป็นสิวกูไม่ได้ตาย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
ลุคนี้นะคะที่ตาจะมาแต่งกันเนี่ยจะเป็นลุคที่มีสองด้านนะคะก็คือหน้าสองด้านเนี่ยจะแต่งไม่เหมือนกันหน้าด้านหนึ่งเนี่ยซึ่งก็คือด้านนี้นะคะไอตาจะแต่งเป็นแบบว่าหน้าสวยงามนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีความหมายอีกอย่างหนึ่งค่ะก่อนอื่นขอไอตาลงรองพื้นก่อนเลยนะคะตอนช่วงที่ตาอยู่มัธยมเนี่ยเป็นสิวเยอะมากเลยนะทุกคนเรียกว่าทั่วหน้าเลยทั่วหน้าเนี่ยหมายความว่าเอามือจับบนหน้าเนี่ยนะไม่มีที่ว่างเลยอะการเป็นสิวอะไอตาเข้าใจเลยนะว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้แบบเรารู้สึกเสียความมั่นใจอย่างมากเพราะบางทีอะมันก็จะมีคนที่แบบจะชอบแบบอ้าวเป็นสิวมันดูสกปรกมันดูแบบไม่ดูแลตัวเองหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางคนอะเขาก็พูดแบบพูดไม่ดีพูดเชิงแบบล้อเลียนผู้คนปากหมาเนาะหรือว่าบางคนก็เป็นแบบเขาก็หวังดีอะนะเขาก็จะแบบว่าอุ้ยเป็นสิวเยอะจังเลยได้หาหมอบ้างปะเนี่ย ไม่ล้างหน้าเลยอะไรเงี้ยคือแบบเหมือนอยากให้เราดูแลตัวเองอะแต่ก็คือแบบเข้าใจป่ะน่ากลัวกูส่องกระจกกูเห็นของกูทุกวัน <laughs> กูจะไม่รู้ได้ไงว่าตัวเองเป็นสิวอะคือแบบยิ่งพูดยิ่งแย่เคยเจอเพื่อนพูดเหมือนแบบพูดแซวอะตอนเช้าไปโรงเรียนอะมาและอีไอมันมาและเหมือนเราไปถึงโรงเรียนอีไอมาและหน้าเฟะมาเลย กูเป็นสิวกูไม่ได้ตายเฮ้ยมันทำให้เราจำได้นะตอนนั้นคือตอนมัธยมแต่แต่จำคำนี้ได้เลยแต่ตอนนั้นนะก็อยากด่านะแต่แบบเสียใจร้องไห้นะเชื่อป่ะการเป็นสิวอะทำให้ตอนนอนร้องไห้แล้วพอเราเป็นสิวเยอะๆใช่ไหมมันทำให้เราไม่อยากส่องกระจกมันแบบเอี้ยส่องทีไรกูก็เห็นแต่สิวของตัวเองอะเข้าใจปะเราก็ไม่อยากมองแต่สิ่งหนึ่งที่ตาได้รับจากมันก็คือการที่เราไม่เล็งเห็นว่าตัวเองเป็นคนน่ารักเป็นคนสวยคนหนึ่งอะมันทำให้ตาสร้างบุคลิกความตลกโปกฮาในตัวเองรู้สึกว่าอะกูสวยไม่ได้กูก็ต้องขำเน้นขำเพราะยังไงหน้ากูก็ขำแล้วเพื่อนก็ขำชี้หน้ากูเป็นสิวแล้วก็ขำกันเอิกอาร์คิกคากอยู่แล้วปะกูก็เลยเอาบุคลิกนี้มาเป็นความขำในตัวเอ ง คือต้องพูดยอมรับเลยนะว่าตอนมัธยมอะพยายามร่วมกิจกรรมทำนู่นทำนี่ ในตอนที่เราเป็นวัยรุ่นอะเราอยากเป็น somebody เว้ย เราอยากเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อน เราอยากเป็นใครสักคนที่เพื่อนนึกถึง แต่เราไม่สามารถเป็นแบบคนน่ารักคนหนึ่ง แต่พอโตขึ้นอย่างเรื่องแบบว่าอ้าวแล้วจริงๆเป็นคนไม่ตลกเหรอที่ผ่านมาคือแบบแสดงจริงๆไม่ใช่คือเหมือนแบบว่าตอนนั้นอะก็เหมือนแบบพยายามสร้างอีกตัวตนหนึ่งขึ้นมาให้เพื่อนรู้สึกว่าเห็นเราเป็น อี ไอ ที่ตลกไม่ใช่ อี ไอ ที่หน้าเฟะแล้วพอเหมือนเราโตขึ้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอะกูก็เป็นคนตลก <laughs> มันก็ซึมซับว่าจริงๆกูเป็นคนตลกจริงๆแต่พอตอนโตมานะในวัยแบบมหาลัยอะกลุ่มเพื่อนก็ไม่เคยไปพูดไปล้ออะไรเรื่องสิวคือซึ่งตอนนั้นสิวดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังก็ยังมีอยู่เนืองๆแต่เขาไม่เคยเอาไปว่าว่าผิวเราไม่สวยอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นสังคมที่กว้างขึ้นน่ะเราก็มีโอกาสได้เลือกคบเพื่อนมากขึ้นเราก็เลือกคบกับกลุ่มที่เขาแบบทำให้เราสบายใจแล้วก็ตอนนั้นน่ะตอนมัธยมก็ยังอยู่แม้ว่าเขาพูดแบบไม่ดีในยุคนั้นสมัยนั้นมันไม่ได้มีการพูดถึงการบูลลี่กันอะไรเราก็รู้สึกนะว่าการที่เขาพูดแบบนี้มันก็ไม่น่ารักแหละแต่เราไม่ได้แบบ stand up for ourselves อะเราเรารู้สึกว่าอ๋อ <laughs> ก็กูมันน่าสิวจริงทำไงอะแต่จริงๆ ถ้าเป็นสมัยนี้แต่รู้สึกว่ามันมีการขับเคลื่อนทางสังคมมากขึ้นเรื่องการบูลลี่กันอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถแบบ stand up for ourselves ได้ถามว่าย้อนกลับไปได้อะจะ stand up for myself ไหมก็น่าจะทำแต่คงเลือกใช้วิธีที่จะบอกกับเขาอะเนาะว่าเธอพูดอย่างนี้มันทำให้เราเสียใจนะการที่เธอพูดเล่นแบบนี้เธอไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเราก็เจ็บเหมือนกันก็น่าจะทำให้เขารับรู้ อันนี้คือแต่งผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไอตาจะเริ่มแต่งพวกคิ้วแล้วก็สีสันค่ะ เดี๋ยวตาเขียนคิ้วนะคะ จะใช้เจลเขียนคิ้วเป็นสีเข้มเลยค่ะ สีออกดำไอตาชอบเขียนคิ้วที่มันเป็นแบบออกดำไปเลย ข้างนี้นะคะจะเป็นข้างที่เราจะแต่งเป็นลุคที่ไอตาอยากจะสื่อความหมาย แล้วก็ข้างนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกความหมายหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ข้างนี้จะแต่งน้อยกว่า แล้วไอตาจะเอาเทปนะคะมาแปะตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแต่งตาแบบเฉียวๆตรงนี้ เอาเทปมาแปะก็จะช่วยทำให้การแต่งมันคมมากขึ้นน่ะเนาะ อันนี้เป็นเทปที่เป็นเทปที่สำหรับแปะกับผิวหนังได้นะคะ จะไม่ระคายเคือง เป็นเทป สาม เอ็ม แบบนี้ เดี๋ยวไอตาจะคัดเบ้าด้วยสีน้ำตาลนะคะ วันนี้จะแต่งเป็นโทนน้ำตาลทองบรอนซ์นั่นเองค่ะ อุ้ยทำไมมันดำจังอะ เฮ้ย เราจิ้มผิดสีปะเนี่ย ตายแล้วอ่ะแล้วอยากจะเล่าต่อชีวิต <laughs> การเป็นสิวของไอตาก็คือเราก็พยายามหานู่นหานี่มาใช้มาทำแต่คืออย่างสมัยก่อนสมัยก่อนที่ว่ามันคือตอนที่ไอตาอยู่มัธยมมันคือแบบสิบกว่าปีที่แล้วอะมันไม่ได้มีสื่อมี beauty blogger มียูทูบเบอร์มาให้เราดูว่าอะไรดีไม่ดี การเข้าร้านยาซื้ออะไรหรือว่าการเข้าแบบห้างซื้อสกินแคร์ของเด็กมัธยมปลายอะมันเป็นเรื่องไกลตัวมากมันเป็นเรื่องที่ตารู้สึกว่าฉันทำไม่ได้อะฉันไม่รู้ว่าอันไหนดีไม่ดีไม่รู้ว่าไหนจะโดนหลอกไม่โดนหลอกแล้วมันแพงมากคือการรักษาสิวสมัยก่อนเนี่ยของไอตาก็คือต้องไปหาหมอเลยนะถ้าเพราะถ้าเราเป็นเยอะอะถ้าแบบบางคนเป็นนิดๆหน่อยๆอะเขาก็คงแบบแป๊บๆเดี๋ยวเขาหายเองแต่ว่าการหาหมอมันมันมีค่าใช้จ่ายสูงใช่ไหมตอนเด็กๆก็คือแบบบ้านจนอะไอตาไปตรงเหมือนสถาบันโรคผิวหนังมันเป็นโรงพยาบาลรัฐนั่นแหละเป็นเหมือนเป็นสถาบันของรัฐก็คือเราก็ต้องไปต่อคิวตั้งแต่แบบเจ็ดโมงเช้าเพื่อที่จะได้เจอหมอตอนเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงรับยาหมดเวลาไปเลยทั้งวันเพราะเราไม่สามารถ afford พวกแบบคลินิกเอกชนได้อยู่แล้วแน่นอนยืนหนึ่งอยู่แล้วแม่มันไม่ได้อยากจะบอกว่าสมัยก่อนนะยาแต้มสิวอะไรเอ่ยก็คือหน้าแห้งแบบจุกผิวเผลจะเหลือเป็นยังไงไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือค่าแห้งจากเป็นคนหน้ามันนะเป็นวัยรุ่นเด็กหน้ามันนะก็กลายเป็นคนหน้าแห้งแต่คือถามว่าสิวมันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นแต่คือแบบผิวคือไม่ได้มีความ balance ใดๆ อ่ะตรงนี้ตา cut crease ไว้ครึ่งตาเดี๋ยวตาจะมาลงสีทองกันนะคะทุกคนเคยได้ยินคำว่า we are golden ไหมพวกเพลงพวกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคำว่า we are golden อ่ะไม่ได้หมายถึงว่าเรามาเป็นสีทองกันเถอะแต่คือหมายถึงว่าหมายถึงว่า
เราไวทอง
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไวทอง หมายถึงว่าเรามามีความสุขกันเถอะมีความสุขสนุกสุดเหวี่ยงเต้นรำกันเถอะอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะก็เลยอยากจะแต่งเป็นสีทองด้วยเออ สาเหตุที่ตาต้องลงคอนซีลเลอร์ลงไปก่อนเพราะว่าเวลาเราลงสีทองตรงนี้มันจะได้ชัดเพราะว่าตอนแรกเราลงเป็นสีน้ำตาลออกแดงๆลงไปใช่ไหมถ้าเอาสีทองทับก็คือเป็นขี้ <laughs> ก็คือไปขี้เลยแต่อันนี้พอลงปุ๊บสีทองมันก็คือพอปชัดเลยแล้วเดี๋ยวเราก็มา blend ต่อนะคะ เสร็จแล้วตาจะใช้กากเพชรนะคะมาลงตรงกลาง เสร็จแล้วตาจะใช้แปรงหัวเล็กๆกับอายแชโดว์แบบครีมที่ออกสีทองทองประกายมาเขียนตรงคิ้ว เดี๋ยวใช้อายแชโดว์ที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะมาเขียนเป็นอายไลเนอร์แบบฝุ่นๆแล้วเราก็ค่อยลงอายไลเนอร์แบบคมจริงๆอีกที ทีนี้นะคะตรงนี้ที่มันเลอะๆก็ช่างมันเดี๋ยวเราลอกออกก็จะหายแต่ว่ามีที่เลอะอยู่เหนือเทปก็ <laughs> อยากให้เลอะตรงนี้ลอกออกจะได้หายแต่ตรงนี้ก็คือเลอะบนผิวนะคะ อืมก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราจะมากรีดอายไลเนอร์แม่เหล็กนะคะวันนี้จะใช้ขนตาปลอมแม่เหล็กของอายตาเองค่ะอายตาลาเชสนะคะเราต้องใช้คู่กับอายไลเนอร์แม่เหล็กตัวนี้ ติดง่ายมากทุกคนใครที่แต่งหน้ามือใหม่อะไรอย่างเงี้ยติดขนตาไม่ค่อยเป็นอ่ะใช้ตัวนี้ติดง่ายมากอันนี้เมคอัพช่วงคิ้วตาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมีเมคอัพช่วงปากแล้วก็แบบติดอ c เซสซอรี่เสริมนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งที่เรายังไม่แต่งอะไรไอตาจะแต่งหน้าเป็นสิวเออเพราะว่าจริงๆไอตาอยากจะบอกว่าคนเรามันเป็นเรื่องธรรมดามากที่จะเป็นสิวทุกคนสามารถเป็นสิวได้ค่ะทุกเพศทุกวัยไอตาเนี่ยจะสามสิบแล้วก็เป็นแล้วก็อยากจะบอกว่าการเป็นสิวเนี่ยมันเป็นกันได้แบบทุกคนเลยไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่เราก็แค่ต้องดูแลตัวเองนะคะแล้วก็อย่างช่วงนี้โควิดเนี่ยอาจจะไปหาหมอยากใช่ไหมจะบอกว่าสมัยนี้เนี่ยไม่ต้องถึงขั้นว่าเป็นยาฆ่าสิวอะไรขนาดนั้นแล้วแค่มีเจลแต้มสิวแล้วก็เจลล้างหน้าดีๆอ่ะมันก็ช่วยได้มากเลยนะคะอย่างเพียวรีเนี่ยเป็นตัวที่ตาใช้ประจำอยู่แล้วทุกคน อันนี้คือสังเกตว่าทำไมขวดมันแบบแอนแอนแบนๆเพราะว่าที่ฉันบีบมันใช้จะจะหมดแล้วนะคะชอบมากเลยทั้งตัวเจลแต้มสิวแล้วก็เจลล้างหน้าเนี่ยใช้อยู่ประจำเขาก็ชอบส่งมาให้อะไรให้แล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ติดต่อมาเลยค่ะอย่างเจลล้างหน้าเนี่ยนะคะจะเป็นเจลที่เนื้อใสทำความสะอาดผิวได้หมดจดเขาจะช่วยทำให้สิวแห้งนะคะแล้วก็หลุดออกมาง่ายเวลาใช้เนี่ยเราก็เทออกมาแล้วก็นวดนวดลงบนผิวเลยนะคะนวดชิวๆหกสิบวินาทีบางทีเนี่ยทำให้สิวแห้งหัวสิวเนี่ยนะคะหลุดติดมือออกมาเลยซึ่งมันหลุดจริงๆทุกคนหัวสิวเล็กๆมันหลุดติดมือตอนตาล้างหน้าเลยอะทุกคนหลังใช้เนี่ยนะคะผิวไม่แห้งตึงด้วยนุ่มชุ่มชื่นดีแนะนำว่าให้ใช้สองอาทิตย์เป็นต้นไปนะคะสิวเนี่ยจะดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะเจลแต้มสิวเพียวรีตัวนี้บอกเลยว่าปราบเซียนมากแต้มอะไรไม่อยู่ต้องมาเจอตัวนี้สิวอักเสบสิวหายยากเนี่ยนะคะบอกเลยว่าแต้มเนี่ยไอตาจะชอบแต้มไว้ก่อนนอนตื่นเช้ามาวันเดียวเท่านั้นรู้เรื่องมันจะยุบลงแห้งลงนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยพวกอาการปวดปวดเจ็บๆก่อนเป็นสิวหรือว่าหัวสิวที่มันแบบมันโกรธอ่ะมันปะทุแบบเจ็บๆเนี่ยมันก็จะทำให้อาการเจ็บเนี่ยน้อยลงด้วยค่ะพอสิวหายแล้วนะคะตัวนี้ทำให้ไม่ทิ้งรอยดำรอยแดงด้วยนะคะสมัยนี้เนี่ยรักษาสิวเนี่ยง่ายมากแนะนำว่าไปตำค่ะอย่าปล่อยให้มันเป็นนานๆเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันเป็นรอยแล้วก็รักษายากนะจ๊ะ อันนี้คืองานหน้าฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูงานหน้าฝั่งนี้แต่จะแต่งอะไรบ้างหน้าฝั่งนี้นะคะเราจะเลียนแบบเหมือนเป็นลุคปกติธรรมชาติของของเราคือก็คือแต่งแต่ว่าแต่งเบาๆเขียนคิ้วหน่อยๆปัดมาสคาร่าหน่อยๆแล้วก็เป็นสิวเพื่อที่อยากจะบอกว่าคนทั่วไปอ่ะก็สามารถเป็นสิวได้ค่ะคนผิวดีหรือไม่ผิวดีก็เป็นสิวได้นะไม่ใช่ว่าการเป็นสิวคือคุณแบบไม่ดูแลผิวหรือผิวไม่ดีอ่ะคนผิวทั่วไปไม่ใช่แค่คนผิวมันคนผิวแห้งก็เป็นสิวได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าสาเหตุมันมีแบบหลากหลายมาก อุ๊ย ตาแดง แปรงแดง ผลของการไม่ล้างแปรง วิธีแก้ของเราก็คือ เราก็จะเอา cotton bud นะคะ แบบนี้ชุบ cleansing เพราะว่าพื้นที่ที่มันโดนเนี่ยมันแค่นิดเดียว ถ้าเราใช้สำลีมันอาจจะเช็ดไปกันใหญ่นะคะ เช็ดออกลดความแดงออกมา แล้วก็รองพื้นเราก็จะหลุดติดไปด้วย แต่ไม่เป็นไร เราก็เติมรองพื้นนะคะ ใช้ปลายฟองน้ำเติมเข้าไป ต่อไปนะคะตาจะใช้อายแชโดว์สีแดงนะคะ เราจะมาแต่งเป็นสิว เราต้องเริ่มจากฐานสิว คือเวลาคนเป็นสิวเนี่ย ผิวบริเวณรอบๆมันจะมีการระคายเคืองใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะตาจะใช้กาวติดขนตานะคะ แบบที่เป็นสีขาวๆ มาทำให้เขาเป็นเหมือนหัวสิวนะคะ ขอแจ้งไว้ก่อนเลยไอตาเนี่ยไม่ได้จะแต่งเพื่อล้อเลียนคนเป็นสิวไอตาเนี่ยเป็นคนเป็นสิวมาก่อน แล้วเรารู้ว่าเราอ่ะไม่ได้ภูมิใจกับการเป็นสิว แต่อยากจะบอกทุกคนว่าการเป็นสิวมันโอเคที่จะเป็นเว้ย แล้วก็คนเป็นสิวแต่งหน้าได้นะทุกคน อันนี้หลายๆคนถามมาว่าหนูเป็นสิวหนูแต่งหน้าได้ไหมคะพี่ มันแต่งได้เพราะว่าบางทีเนี่ยเราถึงเราต่อให้เราเป็นสิวอ่ะเราไม่สามารถลางานเพื่อมารักษาสิวได้เรายังต้องทำงานถูกไหมคะเรายังต้องใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นแต่งได้ เพราะฉะนั้นเราเลือกเครื่องสำอางหรือว่าเราล้างหน้าให้สะอาด เลือกใช้เจลล้างหน้าที่มันเหมาะกับคนผิวเป็นสิวอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้มากค่ะ มาทีนี้เราจะมีสิวแบบหลายๆเม็ดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะจะแต่งต่อค่ะ
อ๋อเออล้างหน้า บางคนอ่ะล้างหน้าที่โรงเรียนอ่ะใช้น้ำกินล้างอ่ะ
ใช่ ไอตาเป็นคนที่ใช้น้ำกินล้างหน้า เพราะว่าไอตามารู้สาเหตุของการเกิดสิวของไอตาคือแพ้น้ำที่บ้าน แล้วไอตาต้องใช้น้ำกินล้างหน้าโคตรลำบาก แล้วที่บ้านจะต้องไปกรอกน้ำลิตรละบาท หอบขึ้นแล้วบ้านอยู่อยู่อพาร์ตเมนต์ชั้นสาม หอบขึ้นไปเพราะอะไร เอามาล้างหน้า ลำบากชิบหาย บอกเลยบอกเลยนะว่าหัวอกคนเป็นสิวอะไม่ได้สบายนะคะ เพราะฉะนั้นเก็บปากไว้แตกตอนหน้าหนาว รู้ไหมตอนในตายเด็กอะเป็นแม้กระทั่งหลังหลังก็เป็นสิวแบบโอ๊ยไม่รู้เป็นเป็นตูดเติดสิวยังขึ้น เดี๋ยวเราไปทำผมเปลี่ยนชุดนะคะ เพื่อที่มาดูว่าลุคนี้ complete แล้วเป็นยังไง ทุกคนคะไอตาไปทำผมใส่เครื่องหัวใส่ผมแต่งตัวมาแล้วนะคะ แต่ว่าลุคของเราในวันนี้ยังไม่เสร็จ มันจะต้องแบบเหมือนจริงมากกว่านี้นะคะ อย่างที่บอกคือตรงหัวสิวเนี่ยมันเป็นขาวๆใช่ไหมไอตาจะใช้อายแชโดว์ที่ออกเป็นสีแบบออกเหลืองๆนิดนึงนะคะ ใช้นิ้วเนี่ยมาแตะๆบริเวณหัวสิว เพราะหัวสิวจริงเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นขาวๆใสๆถูกไหมคะ แล้วก็ยังไม่หมดของลุคนี้อีกจ้ะ เดี๋ยวเราจะแปะทองลงไปค่ะ ลุคนี้นะคะเป็นการแต่งหน้าติดทองทองจริงมาดูกันค่ะไอตาจะใช้นี่เลยค่ะ ทองคำเปลวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแปะเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมความเป็นทอง เพราะว่าอย่างพวกเมคอัพเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สีทองแท้ๆมันเป็นสีออกบรอนซ์บรอนซ์นะคะ คือคุณผู้ชมอะทองไม่พอ ดอกไม้ทองยังไม่พออีกเหรอ อันนี้คือเราไม่ได้มีเจตนาลบหลู่หรืออะไรนะ มันเป็นแฟชั่น คือตาก็ไปดู reference จากฝรั่งนะ ว่าเขาแต่งโทนทองทองโทนแบบอะไรยังไง สวยมาก ชอบมากทุกคน และยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมด เราจะเพิ่มนี่เลย เป็นน้ำตานะคะ ที่เราทำขึ้นมาจากกาวร้อนนะคะ เราจะเอามาแปะเป็นน้ำตาตรงนี้ ทำไมเป็นน้ำตารู้ไหมทุกคน ไอตาอยากจะบอกว่าการที่เราไปพูดบูลลี่ เรื่องหน้าตา เรื่องการเป็นสิวของคนอื่นที่เป็นสิวอะมันทำให้เขาแบบเสียใจนะ ถึงแม้ว่าเขาจะใช้รองพื้นการแต่งหน้าในการปกปิดการเป็นสิวนั้นๆ ปกปิดรอยสิวนั้นๆแต่ว่ามันไม่สามารถปกปิดความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นได้ ตาเลยจะติดน้ำตาลงไปค่ะ นี่นะคะก็เป็นลุคของเราในวันนี้แต่งหน้าลุคโทนสีทองนะคะไอตาเนี่ยอยากจะสื่อบอกเพื่อนๆว่าการเป็นสิวเป็นเรื่องธรรมดาใครๆก็เป็นได้ไอตาเองก็เป็นสิวเหมือนกันนะทุกคนบางทีดิฉันก็ถ่ายวิดีโอหน้าสดมีสิวให้เห็นหรือแม้กระทั่งมีแผ่นแปะสิวอยู่บนหัวดิฉันก็ถ่ายวิดีโอมาแล้วอยากจะให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็รับรู้แล้วใครที่ไม่ได้เป็นสิวเนี่ยก็ไม่ต้องไปทักไม่ต้องไปล้อเลียนไม่คือไม่ใช่เรื่องของตัวเองเลยไม่มีผลดีไม่ได้ทำให้เขาสิวหายเร็วขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าห่วงใยกันเนี่ยบอกกันดีๆเนาะอย่าใช้เชิงคำพูดที่แบบจะทำร้ายน้ำใจกันทำร้ายจิตใจกันค่ะถ้าห่วงใยกันเนี่ยแนะนำว่าให้แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆดีกว่านี่เลยอย่างเพียวรีตอนนี้เขามีแคมเปญสิวหลุดลุ้นทองโอ้โหเพราะว่าเขาเคลมเลยนะคะว่าใช้เจลล้างหน้าเพียวรีเจลแต้มสิวเพียวรีหัวสิวเนี่ยหลุดออกมาอย่างง่ายดายหลังใช้เลยทีเดียวไอตาใช้แล้วหลุดจริง ถ้าเกิดใครใช้แล้วหัวสิวหลุดอย่าลืมถ่ายรูปเก็บไว้พร้อมกับรูปใบเสร็จหรือว่ารูปผลิตภัณฑ์เพียวรีนะคะส่งไปที่ inbox เพจเพียวรีหรือที่อยู่ด้านล่างตามนี้เลยนะคะเพื่อลุ้นหัวสิวทองคำนะคะหนึ่งบาทเอ่ยสองสลึงเอ่ยและของรางวัลอีกมากกว่าห้าสิบรางวัลเข้าไปดูรายละเอียดกันที่เพจเพียวรีได้เลยนะจ๊ะใครเป็นสิวอยู่ไอตาอยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ การดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอและมีวินัยเป็นคีย์สำคัญที่จะทำให้เราสิวหายนะคะ พอถึงจุดจุดหนึ่งพอเราสิวหายปุ๊บเราจะรู้สึกภาคภูมิใจเหมือนอย่างที่ไอตาผ่านมันมาแล้ว ถ้าไอตาผ่านมันมาได้ ทุกคนก็ผ่านได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับวันนี้ไอตาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ อยากให้ลองแต่งลุคไหนอีกบอกกันได้นะ ไอตาอาจจะแต่งลุคแฟนซีไม่ค่อยเก่ง แต่ก็พร้อมที่จะพยายามพร้อมที่จะลองค่ะ บ๊ายบาย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.